มันนึกเพลงไม่ทัน ล้อเล่น
ไม่ใช่
พระเจ้าตาก
จะตากแล้วฮะ
อย่านะถ้ามีดนตรีมาเราร้องได้ด้วย กดไหลย้อนเหรอ
ได้ไหมล่ะ
วันจันทร์นะวันจันทร์นะวันจันทร์ไปดูมาแล้วนะงานทอดผ้าป่านะ
เจ๋งมากเลย เก็บไว้เก็บไว้
ดิ่ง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 
ดิ่ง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 ตรงมาเตะตา
ว้าว
ใช่ไหม
เฮ้ย
ร้องไงท่อนร้องไงนะเพลงนี้
อะไรนะอะไรอะไรนุ่งกางเกงนั่นก็สั้นจริงๆอะไรนะ
จริง ไหนเคยอยากบอกจริงจริงแต่ก็ลงลงช้า สำคัญอะไรสำคัญเกินไป ไง
ว่าน่ารักน่ารักอะไรไม่รู้ มีจำไม่ได้ ใน เอ็ม วี บ่ายสองนะมี tie-in ห้าเพลงไทยไว้ในเพลงบ่ายสองด้วยนะครับลองไปดูกันได้ ดูอีก
เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย
อย่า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 จะส่งก็ส่งก็ลอง